ปั่นตรงไป
ปั่นถ้าเร็วเลยเบรก ไม่เบรกพอตีนลง
อ่ะป้าส่งให้มันอ่ะป้าถือกล้องนี้เดี๋ยวจะไปจับ นี่ตรงนี้ ถือแนวนี้
อืม ค่อยๆปล่อยเขานิดเดียวก็พอละให้เขาไปตัวได้หน่อยเดียวพอ อ้าว เดี๋ยวตามไปดิ เอาเอาเอา
ตามก่อนนะ
เมื่อกี้มันมาได้นะ เบรก
อ่ะลองกลับดิกลับได้ไหมกูว่ากลับไม่ได้แน่ๆ ค่อยๆมา มันต้องมีคนส่งให้มันก่อนเพลงมันยังขึ้นไม่เป็น ปั่นเลย พอพอรถมันมาเร็วๆอ่ะหนูก็เอายกขาขึ้นปั่นเลยลูก อ่ะยกขาขึ้นปั่น
อ้าวปาน
เออเริ่มปั่นปั่น <laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลัว หนูหนูต้องยกขาให้ทันต้องรู้จังหวะขาอยู่ตรงไหนลูก
อ่ะให้ป้าส่งไปใหม่ป้าส่งไปใหม่
มาหนู